ลงอีก
สวัสดีจ้า
ต้องหมักโดนบ่ครับ
เพื่อนๆจ้าจ้าบัดนี้ก็ยายน้องสิพาเพื่อนๆมาเบิ่งการ
อ่าดินกับขี้ต่างกันยังไงเอาเอามา
สาธิตการปลูก ต้นทุเรียนนะจ๊ะเนาะค่ะ เบิ่งไปนำกันเด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆจ้า
ปุ๋ยกับขี้ต่างกันยังไง ถ้าเราไปซื้อในใน มันบ่พูดได้เบา
เพิ่นให้คูณเพิ่นให้คูณขึ้น
ใส่อีก ขอซ่องซ่องไปก่อนพูดมันให้มันเต็มหลุมน่ะเอาดินลงไป
ผสมผสมปูน
เอาดินลงไปอีกเอาดินลงไปอีกครับ
เพิ่นให้คูณขึ้นนั่นจักเซนกว่ากัน
สิบเส้น
พูดดีๆนั่น
ทีนี้ถ้าเราไปซื้อกับกับร้านอ่าที่เขาขายหน้าฟาร์มดินอ่ะมันจะเป็นขี้ไม่ใช่เป็นปุ๋ย ถ้าเป็นปุ๋ยบ้านเขาเอินฝุ่นจะเป็นผงแบบเนี้ยจับดูมันอันนี้มันถึงผงเลยนั่นคือ เดี๋ยวหาหาขี้ก็พอ เดี๋ยวอันนี้คือขี้เนี่ยขี้คือขี้ นี่ขี้แห้งเนี่ยกากแห้งก็คือ เขาเขียนอะไรออก เขาเขียนอะไรออก อันนี้คือมันยังเห็นความเป็น อะไรนะ ยังความเห็นเปียกหญ้าอยู่
อ๋อครับ
เห็นเปียกหญ้านะครับถึงไม่มีกลิ่นยังเห็นเปียกหญ้ายังหมัก
เพิ่นว่าคูณขึ้นสิบเซนพะนะ
ยังหมักไม่สมบูรณ์อย่างเนี้ย
จากพื้นดินปกตินี่
สิบ่พออยู่ดี
จังได
ยังเห็นเปียกหญ้าอยู่
ผมถึงเลย พออยู่ครับ
พอไปครับ
แล้วพ่อมันเฮาเฮาผสมไปว่าหันน่ะ
บ่แล้วครับ
บ่แล้ว
ผมก็น่าสิสมแบบว่าเอาดินลงหมดวะ
เอาดินลงผสมอีกบ่ไปยังเอาตรงนั้นละ
ปูนผสม
เอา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 พลาสติกออกครับ
สมมุติ
เอาขยะออก คือทุกอย่างต้องผสมก่อน บ่ไปยังมันถือสมแล้ว
บ่ถึงแล้วบัด
คนไม่ก็ได้เอาเก่งอยู่แล้วล่ะ
อาจารย์ถ้าสมมุติว่าเราไปทำเองเราเอาดินที่ขุดขึ้นมาผสมก่อนแล้วค่อยลงทีเดียวได้ไหม
แล้วแต่เทคนิคครับ ได้หมดขอให้ได้ผสม
มันน่าจะง่ายกว่านะ ใช่
ทีนี้ถ้าเราผสมข้างบนอ่ะ มันจะหายมันจะหายบางส่วน แต่มันจะผสมง่ายแต่มันจะหายบางส่วน แต่ถ้าเราผสมในหลุมมันไม่หายไปไหนเพราะมันอยู่ในหลุม เนี่ยเราก็เลือกเอาว่าเราชอบแบบไหน แต่ คนที่เก่งๆอ่ะเขาจะผสมเอาแมคโครมาผสมทั้งหมดแล้วมาดินมากองบึ้มบึ้มบึ้มเลย คนที่เขาปลูกทุเรียนอ่ะ เขาเขาเอาแมคโครเอาเอาขุยมะพร้าวเอาแกลบดำเอาขี้อ้อย เอาปุ๋ยคอกขี้ไก่ขี้วัวเอาดินมาผสมตามสูตร แล้วก็เอาเอาหกล้อมาดำลงบึ้มบึ้มบึ้มได้ ต้น
สมมุติว่าเข้ากันแล้วเด้อบัด
สมมุติเอา
โอ้ เออมาบรรลุจะได้เป็นซอยเป็นเรื่องก่อนเนี่ยกูจักสมบูรณ์แล้ว ของแท้ของแท้
มันใหญ่นะ
เมื่อยเด้อที่พ่อ
เฮ็ดดู
อันนี้คือขี้ขี้วัวไม่ใช่ปุ๋ย
สมมุติว่าเขากันแล้วอะติ
อันนี้คือขี้วัวเพราะว่ายังไม่ย่อยสลาย เราต้องไปหมักอย่างน้อยยี่สิบเอ็ดวันก่อน
บ่กั้นนั่นดีๆนั่น
อันนี้คือปุ๋ยเนี่ยย่อยแล้ว
ใส่ขาอยู่ใส่หัวอยู่ใส่กับเบิ่งนำ
โอ้อย่าไปปานนั้น
ฮะ ขาอยู่ทางใดหัวอยู่ทางใด
นี่ละ
โอ้ยรู้ไป
เอาเอาบ้านเนี่ย
ผู้ใดที่สาที่ครู
กวนหมองกัน กวนหมอง
หลวงพี่ชาติมาเจ้า เอาขอคัตเตอร์ครับคัตเตอร์
รุ่น
ทีนี้ หลักการปลูกต้นไม้ไม่ว่าต้นไม้อะไรก็ตามไม้ใหญ่ไม้เล็กไม้ล้อม ห้ามให้ตุ้มแตก เดี๋ยวจะบอกวิธีการแกะถุงแบบประณีตประณีตคือย่างอะไร มันคือคนมีความรู้จังเลย เอาเอ่อเช็ดเบ้าให้นะเบ้า
เย็บเป็นมอง
เช็ดพ่อจะลงเลย
กดลงไป สวมมันจกแล้วล่ะ
ผมจะบ่ได้ย้ายเบิดแปลงเด้อบัดนี้
เอามันถูกแล้วมันมันมันรอดแล้วก็จะบ่เป็นหยังกันปลูกไม้เขาจังเก็บน้ำบ่เหรอครับ
นี่ยังล่ะจกลงหั่น
ลงใส่เขียงไว้ที่สีขาว
เพราะมันมันอันให้บ้านเฮามันแรงมันแห้งเฮาบ่ต้องยกหลายมันคันหดน้ำ แต่ว่าให้ให้ข้อรากตรงเนี้ยให้ข้อรากตรงนี้มันอยู่เหนือเหนือดินตรงนี้นิดหน่อยประมาณเท่ากับตรงนี้แหละพอดีแล้ว เท่ากับพูนเนี่ยทีนี้เวลาเราเราจะปลูกอ่ะเราให้เราใช้คัตเตอร์กรีดมันจะได้ไม่แตก กรีดแบบปอกกล้วยนะครับ มันต้องยากจังน้อยมันต้องสิขัง ขังต้องเสียง่ายหลายมันบ่ขัง เอาผู้ใดสิปลูกวัน
มาเด้อผู้ใดสิทดลอง
เอาเข้านี่เราเบามาโลดสองคนบัดเนี่ยอีกห้าปีเขา
เอาลงมาเอา
บ่ได้ตัดหากครับ
เด้อแน่กันเด้อแน่กันเด้อ เอานี่เด้อเอาดีลงอีก
ลงความมันก่อน
อ่านี่เอา เอาเอาดินลงมาเนี่ย ลงไปอ่าพอดี อ่ามันก็เป็นมดโจโก้ตัวมันก็สิเป็นหน่วยตัว ต้นนี้ให้ ให้สามคนสี่คนนี่เป็นผู้กินกันเด้อ มันเกิดหน่วยล่ะ หดน้ำหลวงพี่สร้างแต่ว่าหดน้ำให้หลวงพี่สร้างหดซุมื้อ
ได้ละ
หลวงพี่หลวงพี่ยังก็
พี่ตาล
หลวงพี่ตาล เฮาสิปักหลักบ่
ปักตัวครับ
เอาปักหลักมาก่อนหลักมันบ่มีลมหรือ
เวลาครับ
มีลมบ่ อ่า สมมติว่ามีลมสมมติว่ามีลมเราเราสาธิตการปักก็ได้
เดี๋ยวหมาสิมาแล่นตาม
เดี๋ยวใส่หลวงพี่ไทยปักก็ได้หรอก
สมมติเอาเอามาอีกหลักนึง
นั่นน่ะทั้งกวนเจ้านั่น
เอาหลักมา สมมติเอาดีๆ
สมมุติเด้อ
เอาอีดีแล้วปักไว้เลยแล้ว
อันนี้เป็น ใต้
ปลากระป๋องจะทำแม่ครัว
ด้านในขวดเลย
อ่ะบ่ตัดก็ได้ครับ
บ่ถือ
ปากหลุม
บ่ถือ
เอาเสียมขุดก่อนจังล่ะเอาเสียมไปช้อน
แค่ลงปากหลุม
บ่คุยกันเลยครับเอาเดี๋ยวคุณได้บ่ ได้สมมุติบ่สุดท้าย บ่สุดท้ายบ่คือจ่อยสมมุติ
ก็พอกล้วยว่านี่ให้ตัว
บ่กล้วยครับกล้วยเท่านั้นเหรอครับ เอาละ มันคือยาวแท้ โอ้ติเจทำงานนี่แหละครับ คนนี้ ว่าว่าวันยาวมันสั่นอยู่ผมเดี๋ยวเห็นว่ามันยาว
ตรงนี้แบบ
เอาพอละ เอาดิลงเบา
หมด
ทีนี้ ตัวคานอ่ะจะต้องอยู่ทิศหลังหลังหลังลมหมายถึงว่าถ้าลมมาทางนี้ให้คานอยู่ข้างหลัง
สั้นขึ้นนะบ่
มันจังสิซอยตาลม ขั้นเลยละครับเข้า
ตอกดูนี่ จอบเอาจอบมาตอกลงดูนี่
หาก็ไม่นั่นเลย เดี๋ยวดูหาก็ไม่จังหวัดนี้น้อย
อ๋อ อ๋อของแท้เลยบ่ได้เขียนเหรียญแล้วเอาอย่างนี้แล้ววันนี้
แค่แบบ
ฮะ
หมายก็หน่อย
มันสั่นปวดบ้าเอามาอีก
ตัวกวางตัว
นั่นนั่นแหละครับ
อ๋อนั่น
เอามา ตรงตรงนี้จริงมันไม่มีลมเราไม่ต้องทำคานก็ได้ แต่เราทำประกอบฉากให้มันสมมุติเฉยๆเอามัดเบา เอามัดมัดสามจุดเนี่ย นั่นแหละแจ๋ว ก็มีนั่นเนี่ย เอาน้ำมาบ้านเนี่ยบ่ได้ไม่น้ำโอ้ไม่ใช่เดี๋ยวจะพาเปิดจะพาเปิด โอ้สมมุติอะไรดีเนี่ย ทีนี้
หลายตัวแล้วเราสมมุติแหละตัวนี้
ถ้าถ่ายรูปก็ถ่ายกับต้นนี้แหละ หรือถ่ายหน้าวัดก็ได้ไม่ถ่ายกับลิ้นจี่ดีกว่าให้หลวงพี่หลวงพี่อะไรนะหลวงพี่ตาลช้ำใจ
จะเป็นยำนอกแล้วรู้เลย
<laughs>
เราบอกลานคำ
อ่า รถมาดิ
นะ เดี๋ยว
รดน้ำ
รถน้ำ
เอาหัวน้ำไปเกียกเบา ทีนี้ถ้าหน้าแรงอ่ะเขาจอบไหมครับ ถ้าหน้าแรงอ่ะให้เราถ้าหน้านี้ไม่ต้องทำถ้าหน้าแรงให้ทำสันสันเขื่อนน้อยให้มันด้วย ถึงว่าหน้าแรงเนาะ น้ำจะได้ขัง หน้านี้ไม่ต้องทำนะครับ มันจักเกินยังบุพจะได้ผมบูจัก
เอาเงินตัวนี้
เพื่อนยังกันเท่า
เฮ็ดคู
เห็นไหม
คุณล่อง
เออเคล็ดล่อง
เฮ็ดคูอ้อมบ่ให้
เคล็ดเคล็ดคู่
ล่อง
น้ำออก
คู่อ้อมไว้
ล่องอ้อม
เออนี่แหละ
น้ำลดทุกวันป่ะคะ
รถถ้า อ่าเวลารดน้ำทุเรียนอ่ะตอนนี้เราลดลดให้ดินชุ่มเนาะ แต่จริงเวลารดทุเรียนให้สีขึ้นฟ้า
จ้าเพื่อนๆจ้าสำหรับ
ให้มันตกลงมาเหมือนฝน
คลิปนี้ก็ยายน้องก็จะขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้เนาะจ้ะเนาะ
แล้วก็ ทุเรียนอ่ะจะต้องลดออกนอกทรงพุ่มอย่างน้อยสามสามเท่า
คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้าสวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า
เพื่อให้อากาศมันระเหยทิ้ง
สวัสดีจ้า
มันเปลืองน้ำหรอกมันระเหยทิ้งนี่แหละ มันถึงละอุ
หดใบหดต้นหดใบเลย
ได้ครับได้หมด
เป็นไงไปตายเพื่อเล่น
ฮะ ก็ตาย
บ่หูกันเนี่ย
เฮ้ยมันบ่ใช่แล้ว